ครับ
แล้วอย่างที่บอกเนี่ยปืนพอมันไปอยู่ในมือของคนที่คือไม่มีวุฒิภาวะในการควบคุมปืนเนี่ยแม้แต่ตัวเจ้าหน้าที่เองเนี่ยนะคะที่อาจจะมีปัญหาหรือมีแรงกดดันอะไรบางอย่างอยู่ในใจ
อืม อืม ครับ
แล้วควบคุมไม่ได้แล้วมีอาวุธปืนอยู่ในมือมันก็ก่อเหตุสลดได้
ง่ายๆเลย
อย่างที่เราเจอกันมาแล้วเราไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกเมื่อวานนี้ตอนสักประมาณช่วงบ่ายเขาฝึกกันแล้วนะคะวิธีการเอาตัวรอดของสถานการณ์ฉุกเฉินหรือจากการกราดยิงนี่แหละทางสาธิตจุฬาเขาก็ซ้อมกันแล้วหนีซ่อนสู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้นหรือว่าการปฏิบัติตัวเวลาที่เราเจอวัตถุต้องสงสัยว่าเป็นระเบิดหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เด็กๆก็จะต้องมีวิธีการเรียนรู้แล้วว่าเขาจะต้องรับมือยังไงนะคะเมื่อวานนี้ทางท่านรองผบ.ตร.ก็ไปชมไปดูแลการฝึกด้วยตนเองโดยเข้าตำรวจไปฝึกเลยนะคะแล้วเขาบอกว่าจะบันทึกภาพบันทึกวิดีโอแล้วก็เอาไปเผยแพร่
ครับ อา อืม ครับ อ๋อเพราะว่าจะให้ไปสอนทุกโรงเรียนก็คงจะไม่ไหว
ใช่แต่ทุกโรงเรียนก็จะได้มีความรู้เรื่องนี้มีองค์ความรู้เรื่องนี้เอาไว้ดูแลตัวเอง
เออ